เอาไปแลกกันต่อนะครับที่ภูเก็ตกันมั่งนะครับนี่มีการ kick off จัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพลตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ โดยที่กองบังคับการกองร้อยนะครับโดยกองร้อยบังคับการและบริการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดภูเก็ตนายสุพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพลของจังหวัดภูเก็ตนะครับพร้อมด้วยนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมจากนั้นมีการปล่อยแถวปล่อยขบวนรถนะครับนะเพื่อเริ่มปฏิบัติการ kick off กันทั่วประเทศในทุกจังหวัดและก็ทุกอำเภอตามที่กระทรวงมหาดไทยเร่งรัดให้ดำเนินการในการป้องกันปราบปรามผู้มีอิทธิพลครับ โดยเน้นย้ำนะครับในเรื่องของยาเสพติดการค้ามนุษย์การครอบครองพกพาอาวุธปืนการพนันการดำเนินการตามที่เฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลและการจัดระเบียบสถานบริการและสถานบันเทิงครับ
ค่ะ โดยให้จังหวัดนะคะจัดตั้งชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองระดับจังหวัดจังหวัดละ1ชุดแล้วก็ระดับอำเภออำเภอละ1ชุดค่ะโดยให้มีเจ้าหน้าที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอด24ชั่วโมงจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการระดับจังหวัดและระดับอำเภอเพื่อจะบูรณาการรวมกับศูนย์ดำรงธรรมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดสิ่งผิดกฎหมายค่ะมีการตรวจตราห้าข้าวยาเสพติดการค้ามนุษย์การครอบครองและก็พกพาอาวุธปืนการพนันการดำเนินการติดตามเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลรวมไปถึงแรงงานผิดกฎหมายสถานบริการสถานบันเทิงแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายอย่างแข็งขัดรวมไปถึงให้รายงานผลการปฏิบัติให้กรมการปกครองสาภายในเวลา 6 นาฬิกาและก็ 18 นาฬิกาของทุกวันค่ะเว้นแต่ว่าถ้ามีเหตุด่วนเหตุสำคัญเนี่ยให้รายงานโดยทันทีเลยนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดภูเก็ตก็ได้ร่วมกันปลูกต้นพุดภูเก็ตนี่แหละค่ะในโอกาสเปิดศูนย์ปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมและก็ปราบปรามผู้มีอิทธิพลจังหวัดภูเก็ตนะคะเดี๋ยวฟังเสียงผู้ว่าภูเก็ตกันเลยค่ะ
อืม
ในขณะนี้ซึ่งเราเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเป็นช่วง high season นะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้น กำลังพลของกองอาสารักษาดินแดนเนี่ยทั้งจังหวัดก็มีอยู่ประมาณ100นายเนี่ย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยเติมเต็มเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะเพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยนักท่องเที่ยวที่มาจาก ประเทศต่างๆก็ฝากให้ เคารพกฎกติกาในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในระหว่างที่มาเที่ยวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระเบียบข้อกฎหมายประเพณีวัฒนธรรม เรื่องของอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยถ้า ไปทำอะไรที่มันไปทำร้ายของพื้นที่เขามันก็จะทำร้ายแหล่งท่องเที่ยวนั้นด้วย ก็อยากฝากนักท่องเที่ยวทุกชาตินะครับได้ช่วยกันดูแลภูเก็ตด้วยนะ แล้วก็ปฏิบัติตามข้อกฎหมายต่างๆเพื่อให้ บ้านเมืองมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและภูเก็ตก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืน
เนี่ยใครไปเที่ยวภูเก็ตก็ได้เที่ยวกันแบบบายใจเลยพี่บอกเกลี้ยงเนี่ยค่ะดูแลกันอย่างรอบคอบทุกเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับ